พี่เจนนี่วันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ วันนี้มาเลาะสารเหลวที่หน้าผากโบนซีเมนต์ทำตาสองชั้น
ค่ะ
เก็บให้คุณหมอเก็บหนังตาให้ค่ะที่
แก้ตาสองชั้นนะคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอดูนะคะเคสนี้ไม่กอโหนกคิ้วด้วย
ค่ะ ไม่ได้ตอนนั้นคิว
อ่า เดี๋ยวรอชมว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ ปังๆนะแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ยสวยขึ้นเยอะมาก เป็นดารานะคะ <laughs> แม่กี่วันละคะ
เจ็ดวันเองค่ะ
เจ็ดวันเป็นไงบ้างคะ
ดีดีใจมาก หมอทำดีมาก
<laughs>
หน้าผากตา
โอ้ยแม่เปลี่ยนไปเลยอ่ะแม่ทำอะไรบ้างนะคะกับหมอกีชาติ
อืม เลาะสารเหลวที่หน้าผากค่ะ แล้วก็ใส่ปูนซีเมนต์แล้วก็เก็บหนังตาที่ที่มันตกมาค่ะ แก้แก้ชั้นตาค่ะ
แก้ตานะคะแล้วก็อะไรอีกนะคะแม่
แก้ตาด้วยค่ะทำตาสองชั้นนะคะค่ะ
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแม่ทำไมเปลี่ยนไปเยอะจังเลยอ่ะ
<laughs>
แล้วก็เคยเลาะคางกับหมอไปด้วยสองเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แม่ ตอนแรกกังวลว่าชั้นตามันจะใหญ่ไปใช่ไหม
ใช
ตอน่แรกๆตามันปิ้นขึ้นใช่ไหม
ใช่ๆอืม แต่ว่าดีมาก มีแต่คนบอกตาดีมาก
เอ้ยสวยเลยอ่ะ <laughs> ประทับใจไหมคะ
ดีมากหมอทำดีมากไม่เจ็บด้วยอืม
แต่พยายามอย่าให้บวมนะ เพราะว่าของแม่อะหมอเปิดเข้าไปเละมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเห็นบอกหมอบอกอยู่เหมือนกัน
หมอบอกไหมคะ โอเค สวยขึ้นเยอะมาก คางก็สวยนะคะ อันไหนขอดูหน้าผากด้านข้าง โอ้โห ปังมาก <laughs> อันนี้แค่
เจ็ดวัน
เจ็ดวันเท่านั้นหมอบอกว่าใส่ซีเมนต์เข้าไปเยอะมาก เพราะว่าโหนกคิ้วแม่ค่อนข้างสูงเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะสวยๆปังๆนะคะให้อีกคะแนนค่ะ
ค่ะ
รอบนี้แค่เจ็ดวัน
สิบเลยค่ะ
จากร้อยคะแนนที่กี่คะแนน
ให้ร้อยเลยค่ะตอนนี้
โอเคค่ะ หายไวนะคะน้องกี้เป็นไงบ้างแม่
ค่ะ น้องกี้น่ารักตลอดเลย
โอเคค่ะ
ดูแลดีตลอดน่ารักค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะอ่ะดูแผลตานิดนึง
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอหายนะคะ ขอบคุณแม่ค่ะ
ค่ะ